ซึ่งณตอนนั้นนะคะหญิงรู้สึกว่า ความชื่นชมยินดีความสุขสิ่งที่มันเคยเป็นความสุขอะค่ะมันมันหายไปเลยมันไม่มีแล้วจริงๆอย่างเงี้ยค่ะจนวันหนึ่งมันรู้สึกว่าเหนื่อยมากๆอย่างเงี้ยค่ะหญิงรู้สึกว่าหญิงไม่ไม่อยากต้องเผชิญกับความหดหู่นี้อีกต่อไป จนทำให้เราคิดว่าถ้าเกิดว่าเราหายไปพร้อมกับความรู้สึกแบบนี้ที่ไม่ต้องตื่นมาแล้วก็เจอกับความรู้สึกนี้อีกแล้วเนี่ย มันน่าจะจะ ดีมากน่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ชื่อหญิงค่ะตอนนี้ทำงานอยู่ที่บริษัทโลจิสติกนะคะมันจะมีช่วงหนึ่งนะคะที่หญิงต้องเผชิญกับโรคซึมเศร้าค่ะซึ่งมันเป็นสภาพอารมณ์ที่เหมือนเรากลับไปจัดการมันไม่ได้อีกแล้วจากที่เราเคยเศร้าแล้ว เอ่อพอระยะเวลานึงมันก็จะหายไปใช่ไหมคะแต่อันนี้ก็คือหญิงไม่สามารถที่จะเอ่อ control มันได้แล้วอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบเอ้ยเริ่มต้นไปหาหมอซึ่งช่วงเวลานั้นมันมันยากมากจริงๆค่ะซึ่ง จากที่เคยตื่นนอนมาปกติเป็นคนสดใสร่าเริงใช่ไหมคะแต่ว่าตื่นนอนมาพร้อมกับความแบบหดหู่ค่ะมันมีความเศร้าใจตลอดเวลาเลยเวลาไปทำงานมันทำให้แบบเอ้ยเราไม่อยาก พูดคุยกับใครเลยไม่อยากต้องแบบทำงานกับใครอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเราต้องต่อสู้มันตลอดทั้งวันพอกลับมาตอนเย็นก่อน ตอนที่จะนอนค่ะก็ยากมากที่เราจะแบบข่มตานอนหลับเพราะว่าในหัวมันก็มีเรื่องแบบเยอะแยะมากมายเลยให้คิดให้เป็นกังวลให้เราแบบ เอ่อ ต้องคิดวนไปตลอดเนี่ยค่ะ ทั้งตอนนอนตลอดทั้งวันแล้วก็ การนอนมันเหมือนกับ เราต้องต่อสู้กับมันตลอดค่ะมันหดหู่มากเลยจริงๆซึ่งณตอนนั้นนะคะหญิงรู้สึกว่า ความชื่นชมยินดีความสุขสิ่งที่มันเคยเป็นความสุขอะค่ะมันมันหายไปเลยมันไม่มีแล้วจริงๆอย่างเงี้ยค่ะ จนมาถึงวันวันหนึ่งที่รู้สึกว่าเอ้ยไม่ไหวแล้วเพราะมันรู้สึกว่ามันมันแบกเยอะมากเหลือเกินแค่คำพูดเล็กๆน้อยๆค่ะเหมือนทุกอย่างมันส่งผลกระทบต่อจิตใจเราทั้งหมดเลยมันมีผลกับจิตใจเราทั้งหมดเลยค่ะ จนวันหนึ่งมันรู้สึกว่าเหนื่อยมากๆอย่างเงี้ยค่ะหญิงรู้สึกว่าหญิงไม่ไม่อยากต้องเผชิญกับความหดหู่นี้อีกต่อไป จนทำให้เราคิดว่าถ้าเกิดว่าเราหายไปพร้อมกับความรู้สึกแบบนี้ที่ไม่ต้องตื่นมาแล้วก็เจอกับความรู้สึกนี้อีกแล้วเนี่ย มันน่าจะจะ ดีมากน่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดแล้วอย่างเงี้ยค่ะแต่ณเวลานั้นพระเจ้าก็ได้บอกว่าเอ้ยเรายังมีความรักเราสร้างเราพระเจ้าสร้างเรามาด้วยความรักใช่ไหมคะแล้วก็พระเจ้าก็ให้ครอบครัวให้เพื่อนใช่ไหมคะให้พี่น้อง แม้ถึง เพื่อนที่โบสถ์ด้วยเช่นกันตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาทุกคนก็เป็นกำลังใจให้ตลอดนะคะ ใช่ถึงแม้เราจะรู้สึกว่าเฮ้ยไม่มีใครเข้าใจเราเลยณตอนนั้นแต่ว่า แม้คำอธิษฐานเล็กน้อยๆหรือว่าคำปลอบโยนเล็กน้อยๆเพียงแค่การจับมือการโอบกอดแค่นี้ค่ะมันรู้สึกว่าเป็นเป็นกำลังใจให้หญิงเยอะมากในช่วงนั้นที่ทำให้หญิงผ่านมันมาได้ค่ะ ก็อยากขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าให้ความรัก เข้ามาเติมเต็มในชีวิตของหญิงในในช่วงเวลานั้นมันเป็นความรักที่ ความ มันคือเอ่อความรักจริงๆที่ทำให้หญิงผ่านช่วงนั้นมาได้ค่ะ ถ้าวันนั้นไม่มีครอบครัวไม่มีคนรอบข้างหญิงคิดว่าหญิงคงจะเลือกทางออกของตัวเองแล้ว เพราะว่ามันเป็นทางออกที่เพื่อตัวเราเองเพราะไม่มีใคร รับรู้ได้ว่าตอนนั้นเรามีความรู้สึกยังไงสภาพอารมณ์เราเป็นแบบไหนค่ะ แต่ พระเจ้าได้รับรู้แล้วก็ทุกๆครั้งที่ เรารู้สึกว่ามันดำดิ่งมัน ไม่เจอทางออกแล้วอย่างเงี้ยเราหมดหวังเราสิ้นหวังแล้วจริงๆเนี่ย แต่พระเจ้ามาทันเวลาตลอดค่ะ ค่ะซึ่งหญิงอยากฝากพระคัมภีร์ไว้ข้อหนึ่งนะคะในหนึ่งโครินธ์บทที่สิบสามข้อสิบสาม ดังนั้นจึงตั้งอยู่สามสิ่งคือความเชื่อความหวัง และความรักแต่ความรักใหญ่ที่สุดค่ะ